มึงดูดิแชทแต่ละมือแต่ละเดย์มึงดูดิ
บอกบอกเธอ please นะ ว่าเล่นดีดีๆอย่าทำตัวแบบนี้ถ้าไม่ดีต้องยิงให้คม
อาเซนเดสศูนย์แต้มไอ้อาเซนเดสสามศูนย์แต้ม สองร้อยสี่สิบแต้มไอ้เหี้ย โอ้ยเลย <laughs> คุณได้หนึ่งแต้มไอ้เหี้ยเจอกันเฉยเจอจินนี่หรอ เจอจินนี่เราแพ้จินนี่
จริงปะเนี่ย
เออใครจินหรอไหนแอร์ไว้หน่อยดิ
ใครจินอ่ะนะ
ดูจันดิ ดูจันดิ แดงเถื่องบรัเธอร์อีกกี่วันเลยเดียวไม่จัดเออไม่ต้องไอ้เหี้ยกูอิมสองตกลงมาเนี่ยจุดตกลงมา จันแบบตารางแดงเถือกแดงที่ตารางเออแต่ไม่แดงที่แรงไงไอ้เหี้ยไม่รู้พอเหี้ยอะไรเหมือนกันแล้วหรอครับ
โหครับ
ยิงไม่ได้แล้วนะ
ไม่เป็นไร
เออโอเค
กลัวพามาแพ้
ไม่เป็นไรครับ
แลกความรักกับการสูญเสียเส้นทางสู่เรเดียนเครื่องหมายสี่เหลี่ยมแลกเปลี่ยนที่เท่าเทียมเครื่องหมายสี่เหลี่ยมจะหักหลังแชท
ไม่หักหลังฉันอยู่ที่นี่เนี่ยพวกเธอฉันหักหลังพวกเธอที่ไหน
สวัสดีค่ะพี่
สวัสดีครับ
หนูขอลายเซ็นได้ไหมอ่ะ
ลายเซ็นเลยเหรอน้องเอาไปทำอะไรวะเนี่ยเอาลายเซ็นพี่ไปทำอะไรวะเนี่ย
เอาไปดม
ไอ้เหี้ยมึงพักกันเลย
ดมได้ไหมอ่ะ
โอ้ยเหี้ยไอ้ แปลกๆ ไอ้เหี้ย ชิบหายแล้วกูมาทำอะไรที่นี่เนี่ย โดนกูฟ้องกูตายแน่เลยวะเหี้ยเอาเซ็นได้สามหนึ่งแต้ม
พี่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 
ครับครับว่าไงครับ
พี่คุยพี่คุยกับแฟนหนูหน่อยได้ปะ
อ่าฮะ
เขาเป็นเขาเป็นคนอังกฤษอะหนูคุยคุยไม่รู้เรื่องอะ
อ่าได้ได้ได้ครับได้ครับเดี๋ยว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 คุยไม่รู้เรื่องเป็นแฟนกันได้ไง
เจอแล้วจัดอะพี่ พี่พี่ say hello หน่อย say hello แฟนหนูหน่อย
ฮัลโหลครับฮัลโหลฮัลโหล man
Hello.
Hello bro what's up man
Yo bro.
อยู่คนไทยใช่ไหมมึงมึงตอแหลกันแล้วไอ้เหี้ย
เป็นที่อะไร
อุ้ยฟัด ขอโทษครับพี่ขอโทษครับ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 
เขาคนเขาคนสิงคโปร์ครับ
อ๋อเมื่อกี้อ๋อเมื่อกี้ภาษาสิงคโปร์ใช่ไหมคล้ายๆไทยหน่อยใช่ปะ
ใช่
Match
อ่าคล้ายๆคล้ายๆกันไอ้เหี้ยสัตว์กูตกใจเลยเหี้ย
มึงหนึ่งหนึ่งกะกูเปล่า
มึงมาดิ You know what it means bro?
You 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 say you say maxi กินยาเถอะไอ้เหี้ยกูกูกลัววะกูไอ้เหี้ย
มันแลกไอดีกันเล่น
กูกลัววะเหี้ยเขาเขาขับอร่อยเกินอ่ะกูกูกูทำอะไรอ่ะกูกูเจออะไรเนี่ยชิบหายแล้ว โอ้โหดูเพิ่มพลังพักกันเลยเฮียพักกันเลยสัตว์แต่ละมื้อแต่ละเดย์มันถ้ากูถ้ากูยิงไม่โดนมึงว่ากูจะโดนอะไรไหมอากัสโคนันเกรริวอลอนโซออกัสออกัสอับดุลลา
เดี๋ยวก่อนทุกคนกำลังหาร้านเติม Valorant Point อยู่หรือเปล่า ขอแนะนำ Gas Top Up ถูกรวดเร็วปลอดภัยใช้เพียง Riot Tag เท่านั้นก็สามารถเติมได้แล้วครับทุกคน ถูกกว่าเติมเองแน่นอนและการันตีโดยผู้ใช้มากกว่า สองแสน คน เปิดบริการมามากกว่า สี่ ปี และจดทะเบียนบริษัทอย่างถูกต้องตามกฎหมาย แค่นั้นยังไม่พอยังมีบริการเติมเกมอื่นๆอีกมากมายนั่นเองนะผมก็ใครสนใจ add Line ไปเลยครับ Gas Top Up อย่าลืมตัว at ด้วยนะทุกคน คิดจะเติมเกมคิดถึง Gas Top Up ลิงก์อยู่ด้านล่างใน description แล้วไปดูคลิปกันเลย
โอเคมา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  โดดเด่นโดดอาย
ไม่น่ามึงมาพีเอดิ
โทษครับพี่โทษครับโทษครับโทษครับพี่ชายใหญ่โทษครับไอ้เหี้ยกูเป็นเบแม่งเลยสัตว์ มึงพีกับกูไหมเนี่ย ไอ้เหี้ยบอกกูพีกอะ ไอ้ เจซีทีแมน
เข้าเข้าบีเข้าสี่เข้าสี่สี่บีตัวเดียว
จะมองจะมอง นั่นเป็นจินนี่หลาบใช่ครับ กดตีอ่ะตีเขาอะ
Spike
กูไม่รู้วะไอ้เหี้ยกูกลัววะ
Last player standing.
กูโดนชกอะ ไอ้กูเล่นบีก็ดีอยู่แล้วไอ้ เราทำสมาธิแบบแอดปาร์เหรอ กูตื่นดิ กูมาละกูมาละ แบบชีกูมาละกูมาละ
Last player standing.
โลอ่ะ เป็นที เออกูเป็นลำตัวดีอ่ะ กู กูขับไปเขาอะ เขาว่ามึงไงอะกูทำไม่เป็นไอ้เหี้ยเดี๋ยวกูกูเดี๋ยวเขาว่ากูบูลลี่เขาไอ้เหี้ย
กูจริง
บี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  อะไรทำไมอยู่เดี๋ยวเขาขำกันเพราะอะไรคุณอยู่โลกไหนอะ
เป็นเบแม่งเลยห้าสิบห้า
เออเฮียกูเป็นเบแม่งเฉยเลยอะเขาเป็นจินโนบร This this is uh จินนี่ครับจินนี่จินนี่ครับโลครับ
เข้าแล้วเข้าแล้ว
Spike down C.
แค่สี่สิบ
มีบอมมีบอมมีบอม
No peeking. Thirty seconds left.
อ๋อสองตัวเลย
One enemy remaining. Last player standing. Team Ace.
กูกูอยู่นิ่งๆกูน่าโดนด่าว่ะ
ทางทีสองตัว
Joke's over. You're dead. Spike down A. One enemy remaining.
กันนะ
Cutting their vision.
Blocking sight.
Still in sight.
Reloading.
ไม่รู้อะ
มาจากบีก็ได้
เฮียอะไรของแม่งวะ เอ เอฟ เค เหรอ
เอ เอฟ เค หรือเปล่า
เฮ้ยตัวฟรีขอเนี้ยครับ
Thirty seconds left.
โอ้กูยิงห้าตัวนะเนี่ยหัวทุกตัวด้วยไอ้เหี้ยเวอร์จัด
ที่นี้เครื่องติดง่ายจะเรื่องไรขำหมดห้าสิบห้า
เออจริงอุ้ยเอาเฮียชิบหายละมีเยอะเลยอะหมดเลยอะ
Like I never left.
Back site เยอะเลย ฟรีกับ back site ครับ
Spike planted. One enemy remaining.
Back site ละไอ้วันแมนมึงลองพูดตลกตลกใส่เขาดูดิพูดเฮียอะไรอ่ะ
ก็สองตัวเลย
Spike down C.
ซ้ายตัวหนึ่งสอง
สองสอง
Still in sight. One enemy remaining.
ซ้ายใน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 ซ้าย
ออกปะ You want up? เอาไปเดี๋ยวเดี๋ยวสาวที่เดินด้วยวันนั้นใครพี่อ่อนลืมไปมึง What the f
แพ้ละอ่ะเดี๋ยว
Joke's over! You're dead!
Spike down A.
ไม่ใช้กับพี่
ของพี่
One enemy remaining.
พี่พี่พี่วัน
โอ้ย ครับ ดีครับ
สโมกวันสโมกไหม
อีก้มแหม่ฟ้าแม่ไม่แต่นึกว่ามันจะเสีย timing อะดีไอ้ inside inside Phoenix inside Phoenix inside
เอออยู่ใต้ตีน
โอเมนหายไปกับตูดจัสครับ ทุกคนจัสมันเอาความมืดในรูตูดมันดูดโอเมนเข้าไปในรูโบงของมันครับทำให้โอเมนบักเลยครับ
โอ้ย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 
Cutting their vision. Last player standing.
Ow. One side one bit.
One enemy remaining.
Wait. นี่มึงแม่ อุ้ยเยี่ยคม Nice one bro.
Get padre, my little guy did it.
Let's go bro.
ขำอะไร
เฮ้ยพี่พี่ถามจริงกันเขย่าขวดยังวันเนี้ย
เติมเติมมาเติมเติมมาเติม
เราคิดดูขำเนี่ย
อะอะไรนะ
ขำทั้งวันอ่ะคนเนี้ย
เกมเกมเมื่อกี้ขำอยู่แล้ว
จูนจัดอ่ะ
เกมเมื่อกี้ยิงยิงเจ็ตทีไรขำตลอดเลยอะ
เกมที่แล้วอะนะ เออเฮ้ยมึงมาหนึ่งหนึ่งกับกูมามึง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 มาโอ้โห
เอเอเอ
มาแล้วกูเล่นเจ็ตไงเกมที่แล้วอ่ะเฮ้ยแพนบี
Spike planted.
O M E N หายไปไหนอะพี่
โอเมนโดนพี่กินไปครับน้อง
Cutting their vision. Still in sight.
กูฮะ
อ๋อไม่แบน
Last player standing.
ไม่แบนไม่แบนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
นั่นไม่สโมกไหม
หนูยิงเอง
Still in sight.
อย่าขำเยอะนะครับพี่เดี๋ยวพี่จัสกี้ไหลครับโลโบเขาโดนกระทำทำเราทำมาให้ไม่สามารถหักห้ามอารมณ์ภายในจิตใจได้ครับ
เออสัตว์
เฮ้ยผมเห็นแค่สองตัวนะ
Spike planted.
อ้าว เหี้ยโดนหลอก
อ๋อ
ร้อยสี่สิบ อาร์ อาร์ to วัน อาร์ อาร์ is crazy เจ๊บาซิงวันนี้ครับ
Last player standing.
Back like I never left.
One enemy remaining.
You had your fun.
Last player standing.
สองตัวเลยเดินเดินสแตมปากปากปะ
One enemy remaining.
อ๋อเอ็นดีมาไม่นานเกิดอะไรขึ้นเหรอกูก็ไม่รู้เหมือนกันเนาะไอ้เหี้ยกูกดกูอยู่ตี้อะไรก็ไม่รู้เนี่ยกูพักสองวันเนี่ยที่จะถึงอะ
สมมติไม่มีเลย
แบบไหนฮ่าฮ่าบิชเต
เอาแซวันแซครับผมวันที
Last player standing.
จังหวะนี้แหละ จังหวะนี้แหละ ปล่อยพลังออกมา
จัสเล่นกับตี้สาวๆและหยุดยิ้มไม่ได้เลย
มีผู้ชายด้วยครับเนี่ยไอ้เจนผู้ชายเนี่ยไอ้ไอ้ทัดก็ผู้ชายเนี่ยเขาไปผัวกันหมดแล้วกูไม่อยากโดนต่อยครับกูไม่อยากตายเหมือนกันครับ
คน
Joke's over. You're dead.
คุณหนูจัสครับคุณช่วยบอกกระผมหน่อยได้ไหมว่าเมื่อสักครู่นี้คุณหนูได้ทำอะไรบ้างครับผมคุณหนูลงไปนอนอย่างเดียวเลยคุณหนูง่วงหรือเปล่าครับ
เฮ้ยเฮ้ยเอาเหี้ยกูจะปิงนิ่ง
โอ้ยเราไปหลอกเขาทำไม
Switching sides.
โคตรนิ่งอะเมื่อกี้กูเนี่ยนิ่งเลยอะ
เน็ตเขาเสถียรไงก็เลยบอกปิงนิ่งหรือเปล่า
มาซีมาซีมันนิ่งแล้วมันนิ่งแล้ว
ท้อเลยว่ะกูมั่นใจเต็มร้อยเลยเมื่อกี้โอ้โหเฮ้ยไปแล้ว
Spike down. C.
เยอะมากหลังเยอะมาก
เออกูถึงโดนอีกตัวอีกตัวอีกตัว
Last player standing.
I got the spike. Be fast.
One enemy
โอ้โอ้
เก่งมากเลยครับเจ๊
ครับ
แต่เก่ง
นานเกสันนะเฮ้ยเนี่ยไอ้เหี้ย
อะแต่ผมว่าพี่ก็เก่งไง นอนเก่ง
ครับนอนเก่งไอ้เหี้ยกูนอนกูนอนน้อยจะตายหรอกไปละ
In sight.
หลัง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 
Spike down A.
I got the spike.
One flank one no มันให้กูเม็ดเดียวเลยเหรอ
One enemy remaining.
Here. Blocking sight.
เอ เอฟ เค เอ เอฟ เค แบบ last one
Planted. Here. And let me just swipe those biometrics.
พี่จัสครับช่วงนี้ที่ร่างกายไม่ค่อยดีหรอกครับเห็นบ่นปวดนิ้ว พักผ่อนเยอะๆนะครับพี่ เห็นหน้ามืดบ่อยมากเดี๋ยวก็วูบเดี๋ยวก็วูบ
กูโดนยิงครับไอ้สัตว์
Joke's over. You're dead.
ทีวอเตอร์
Spike down C.
Refresh.
Last player standing.
Blocking sight. Drop in a smoke.
เป็ดเกินกระดิ่งแบบเจ็ดให้ดูหน่อยเออถ้ากูอยู่หลังกูก็ยิงได้อะมากดกับการเล่นจันหนึ่งต้องมีสาวอยู่ด้วยสองอย่างน้อยหนึ่งถึงสองคนในตีมาแล้วบางเมื่อเรื่องงานคิดถึงว่าเรื่องงานดึกจัง
คิมจองอึนผู้นำสูงสุดเกาหลีเหนือ เกิดปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสี่ เป็นบุตรชายของคิมจองอิลขึ้นสู่อำนาจหลังบิดาเสียชีวิตในปี สองพันสิบเอ็ด มีบทบาทสำคัญด้านนิวเคลียร์และความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ เช่นการพบปะทรัมป์และมุนโจอิน
เออไอ้เหี้ยผมป่าทำ
แผ่นนะแผ่นนะ
โดนตันว่ะ
Spike down C.
I have the spike.
Here. Target down. My ult is
One enemy remaining.
Blocking sight.
โอ้โหกูนึกว่าเลเซอร์
Planted.
ว่าแต่โคตรตีโคตรตี
ว้า
เชี่ยไม่โดนไอ้เจ๊เอาให้วันแท็บ
ยา
จะไม่คุมว่ะวันนี้จะไม่ดูไม่ค่อยจอยแล้วกูท้อดิกูแพ้มาห้าเกมแล้วอ๋อ
Off your feet.
ดูให้แคปเปอร์โอ้โห
Our spike's down.
Spike down A.
ดันสามตัว
เฮ้ยซีดันปะวะ
Last player standing.
วิ่งมา
ดูเอ็นลิสทำไมเก่งจังเลยครับ
Player standing. One enemy remaining.
แต่เรน่าก็เก่งครับ
ผม
เก่ง
เฮ้ยทำไมเก่งจังเลยครับเจตแต่เลน่าก็เก่งครับ
ตอนที่
พี่พูดสิ่งที่พี่ชอบมาพร้อมกันเอาหนึ่งสองสาม
ไอติม
สี่
Up and away.
Joke's over! You're dead!
เยอะเยอะหนูเยอะ
หน้าบีตัวหนึ่งนั่นสี่สิบ
สี่สิบเอ่อสองตัวอย่างนั้นพี่ดิ
One enemy remaining.
ตัดการแท็กฟอร์ตี้
เอาเลยเอาเลย
Team Ace.
ครับ
เฮ้ยเดี๋ยวเลยนะ
เอาล่ะครับน้องๆวันนี้พี่ก็จะมาสอนเล่นเรน่าให้น้องๆดูนะครับ
ครับ
ซึ่งถ้าน้องๆยิงไม่ได้น้องก็จะเป็นไก่แบบพี่นะครับน้อง
มันก็เหรอมารอตัว
ผมมันตีได้คนนึงนะใจเย็น
มันก็เยอะลงมาเพียบ
Wingman's gonna plant spike.
โดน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 
One enemy remaining.
แรงปะโอ้เมื่อยแล้วอ่ะยิงไม่ออกแล้วว่ะ
พี่พูดสิ่งที่พี่ชอบมาพร้อมกันเอาหนึ่งสองสามไอ
ครับ หี
หี
แล้วอะไรกัน
สวย
One enemy remaining.
Spike's ticking. Thanks, little man.
ว้า
ไม่ได้หื่นแค่
Attackers win.
ดีครับ
โอเคครับ
ไม่ได้แต่หื่น
จัสครับช่วงนี้เข้าหน้าฝนแล้วจัสก็ระวังระวังไว้ด้วยนะครับ เพราะถ้าโดนฝนอาจจะเป็นหวัดแต่ถ้าโดนหมัดอาจจะเป็นมึง
ไอ้มึงมามึงมาไม่มึงมาจริงๆครับทุกคน
เจอกันครับ
เจอกันครับจริงๆครับขอบคุณสำหรับแคลรี่ครับ
ไอจัสไอจัส
ครับ
แต่เกม
เชฟวิวแมนมาไทยเป็น
เอ้ยเดี๋ยวก็ร้องไห้หรอก
เนื้อไม้ซุปมันดิบนาครับ มุงออกไปเล่เชฟไปแล้ว นักร้องมาต่อกูหลาละเดยปอเลียวหากป่ายเช้าป่ายเจ็บมาจนหูจ่ายซีเว
อะไรมึง
จัสน่าอี
มึงอะสินะ
Match found.
ขำเหมือนเขาเลยสักหนึ่งท่อนหน่อยเขาขำไงวะ เฮ้ยขำไงอ่ะ ขำไงอ่ะทำไม่เป็นอ่ะเขาขำอร่อยเกินอ่ะเอี้ย